นัดแรกครับนัดแรกวันศุกร์ตลาดโปโลนัดแรกเลยครับเปิดแล้วครับตลาดโปโล ว่านี่มันออกมาจันใหญ่นี่ไงขึ้นไฟปะนี่ไงกันซื้อขึอนซื้อเดียวกันเนาะนี่ก็ว่าซื้อเดียวกันกับหลายแล้วคนจะว่าช่องกันจะขึ้กันอยู่ไงจะเกี่ยวกับเจ้าอยู่ซื้อเดียวกันอยู่ เปิดแล้วครับเปิดแล้วตลาดปูรูเฮานัดแหลกขายยังไหม่ะขายมันคือยาละจ้าขายแข่งเนาะแม่นี่อ่ะอ่าแม่วันขายผักสดผักผัก็ได้สีดยาบางหัวโตกว่าบัวหัวเอาบ่เจ้โอ้ของแกเลยเนาะผักก็ได้สีดยาเป็นไงครับผัก กูเองบอกโอ้งามๆเลยไหมขอบผมครับผมบอกหอยนาได้ครับหอยนามีที่ไหนมาเอาที่นี่หอยนาของแช่บ่ดเลของแช่ครับของแช่เลยห้อยน้ามึงเนี่ของบ้านออกไหมจังสีนี้ปลาห้อยมาหมดแล้วอ๋ออะไรอย่างเงี้ยสมปลาบอกครับีหนูปลา ปลาทุ่มปลาขายอย่างนี้แหละขายผักโอ้เอาเอขาขายดีขายดีคมาไปขาคนมาไปพาคนไปนนี้ได้ได้ครับนี่ลก่อยง่วกวจ้ะงัวตัวบไงโอ้โหอ้โหเขี่มยวขมต้มแซ่บอ่าเกบุญเฮา พวปากเนี้ายอย่งนี่โอ้โหกระวางจัดได้ไหมไอ้ากหัวแม่ปลาวมจมาย่าเหรอปโตปลาโตไอ้ที่ว่าเหเอาเอานัดแล้วเอาเอาเอา ปาปาบ้านสามาไ้าปาวัดปาวดป้าวัปาวัดปลาวั้วัดปาวัดป้าวัดป้าวัดปา้าั้วห้าว้วั้ดปว้ว้วด้ป้าวด้ัาวัดป้อาาาเดปิดแล้วดว